มาต่อกัน อยู่ดีก็หลุดเฉยเลย มา นี่แน่ เรนเดอร์ลาดตระเวน อุ้ย อุ้ย ฟันคอขาดเลย
Too many for a scouting party. They must have a camp nearby.
พวกมันต้องตั้งค่ายอยู่ใกล้ๆนี้แน่
I know what you're thinking, brother. But Atreus can handle himself. You've taught him well.
So he keeps telling me.
พวกเรเดอร์ เหล็กหลอมบวกหนึ่ง ส่วนประกอบในการคราฟ ครับผม ครับอะไรอะ ทางไหนต่อ เอ๊ะ
Torches. And the trail leads into that cave.
Well, we know where we are going. I'm sure we can find a quiet way in.
มีคบเพลิง รอยเท้า มุ่งเข้าไปในถ้ำนั่น เราต้องตามรอยไป ไป
Or you could do that. Are these the raiders you rescued the wolves from?
No. They have not been here long.
ความตายจากเบื้องบนวิ่งเร่งฝีเท้าออกจากเชิงผาเพื่อลอยกลางอากาศและกด อาร์ หนึ่ง เพื่อปล่อยการ เพื่อปล่อยการโจมตีความตายจากเบื้องบนอ๋อวิ่งกระโดดฟันนั่นเองนะ ซึ่งเริ่มแรกมันไม่มีท่าอะไรนะ ก็ฟันอย่างเดียว อะไรแล้ว
The trail goes through here, leads deeper in.
There will be more.
มันตลกตลกนะเวลา มีสองท่า ท่าฟันอย่างนี้กับฟันหนัก ท่าอื่นไม่มี มีโล่ ทางไหนต่อล่ะ เมื่อกี้เราเข้ามาจากทางนี้ เราวิ่งกระโดดฟันมาจากทางไหนวะ
Well, someone's got in the bear's way. That one's got a sling. Look out, brother.
ไอ้พวกเรเดอร์ จะขึ้นไปจัดการยังไงขวานเหรอ เอา ตลกว่ะ ภาพมันดูยังไง เอ๊ะเล่นเล่นไปก่อน เหล็กหลอม ได้เหล็กหลอมบวกมาทีละหนึ่ง
Atreus, are you here?
Huh. Well, that's for the best. Let's find a way out.
อ้าว อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามาเหรอ เอาไงวะเนี่ย ตัน ต้องปีนขึ้นไปแหละ เมื่อกี้เราโดดลงมา แค่นี้ก็หลงซะแล้ว พี่เคร พี่เครโทรส ขอโท ษ
Perhaps Atreus came here seeking shelter, kept moving when he saw the raiders,
บางที
and the bear came barreling after.
อาเทอัสอาจหลบภัยที่นี่ก็ได้ แล้วเจอหมีเข้า
Impressive rampage, I'll give it that.
จู่โจม
You think the bear was chasing Atreus?
Well, just as likely the bear was hurt and Atreus was chasing it to help. You know the lad.
ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะ
Atreus, where are you?
อ้าวเฮ้ย นี่ไงหมีที่พูดถึง หมีที่ตัวใหญ่กว่า
Well, we found the bear, or he found us. Here it comes!
เฮ้ย
Oh, he seems angry. Oh, you've done it now, bear.
ชื่ออะไรอ่ะหมีบิยอน ก็มาดิครับ
Hit him before he stops again! Grab him! He's looking shaky, brother!
เจ็ดโทษโคตรโหด ขนาดหมียังอัด อุ้ยมีตีเข่าด้วยเมื่อกี้ ใส่เฮดล็อก อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องรู้จักพี่โทษน้อยไป อ้าว เฮ้ยไม่กลายเป็นอาเทอัสอ่ะ
Atreus! Atreus! Atreus!
กลายเป็นลูกตัวเองเฉยไอ้เจ้าหมอนี่มัน แปลงร่างได้เหรอวะ
Focus. Heal.
อะไรกันเนี่ย
You do not remember.
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
I buried Fenrir.
ข้าฝังหมาป่าอยู่
And then I'm
แล้วหลังจาก นั้นข้าไม่แน่ใจ
not sure. I was so sad.
ข้าเสียใจมาก
And then I was angry
จากนั้นก็โกรธ
and scared.
แล้วก็กลัวเอา
I remember
หลายอารมณ์จัง ข้าจำได้ว่ากำลังวิ่งอยู่
running?
There was a bear.
มีหมีตัวหนึ่งเข้าไปในป่า
Charging, and
ไม่ใช่ พุ่งเข้ามา
I charged back?
ข้าสู้กลับงั้นเหรอ
That had to be a dream.
แต่นั้นต้องเป็นความฝันแน่ๆ มันแปลงร่างเป็นหมีได้เฉย
They transformed you.
อารมณ์ของเจ้าทำให้เจ้าเปลี่ยนร่าง
I, I, I didn't know I could do that.
ข้าไม่รู้ว่าข้าทำอย่างนั้นได้ด้วย
You did not do anything.
เจ้าไม่ได้ทำอะไร
They overcame you.
อารมณ์พวกนั้นครอบงำเจ้า
That is why we must not abandon your training.
นั่นคือ เหตุผลที่เราต้องไม่ทิ้งการฝึก
We do not know the reach of your abilities.
เราไม่รู้ขอบเขตพลังของเจ้า
Be dangerous
อารมณ์พวกนั้นจะเป็นอันตรายถ้าไม่
discipline to control them.
ฝึกควบคุมมันซะ
You've already taught me discipline.
ท่านสอนข้า ควบคุมอารมณ์แล้ว
I need more than that. I need answers.
ข้าอยากได้มากกว่า นั้นข้าต้องการคำตอบ
Answers you don't have.
คำตอบที่ท่านให้ไม่ได้
Answers only your mother has.
คำตอบที่มีแม่เจ้าคนเดียวที่รู้ คำตอบที่นางเก็บงำไว้
What if there was someone who could help us?
ถ้าเกิดมีใครสักคน ช่วยเราได้ล่ะ
Someone that could give us answers about the giants and who Loki's supposed to be.
ใครสักคนที่ คำตอบเกี่ยวกับ พวกยักษ์
Atreus!
Wouldn't it help to understand what I'm becoming?
หรือพวกโลกิเป็นใคร
Atreus! Listen to me.
ฟังข้านะลูก ลูกข้า
I might have killed you.
ข้าเกือบฆ่าเจ้าไปแล้ว
Until you learn control,
จนกว่าเจ้าจะเรียนรู้ วิธีควบคุมมัน
take no unnecessary risks.
ได้เราจะไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็น ไม่เด็ดขาด
Inaction is also a risk.
การไม่ทำอะไรเลยมันก็เสี่ยงเหมือน กันนะพ่อ
You taught me that.
ท่านสอนข้าไว้ แบบนั้น
Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general.
หยุด คิดแบบเป็นพ่อสักพัก
No!
ไม่ ดูปากพ่อนะ ดูหน้าด้วยนะ พ่อโหดนะ
No.
ไม่
Collect yourself.
ตั้งสติซะได้รับถ้วยรางวัลเผชิญหน้ากับหมี หมีนะ หมีใหญ่กลับบ้านกับอาเทอัส
This way!
So, are we going to discuss the boy becoming a bear?
ว่าแต่เราจะคุยเรื่องเจ้า
Yeah. Are we?
หนูกลายเป็นหมีไหม
Not now. We need to repair the protection stave and get home.
ไม่ใช่ตอนนี้ เรา ต้องซ่อม
What happened to the protection stave?
เขตอาคมคุ้มครอง
You did.
So you're blaming me?
I am not blaming you, Atreus.
Well, tell your voice that.
อ่านไม่ทันนะครับ ตอนมันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย ประสาทสัมผัสแยกไม่ได้ เพราะต้องวิ่งไว้ด้วย ใช้สี่เหลี่ยมเพื่อควบคุมการโจมตี โจมตีของสหาย ลูกธนูก่อให้เกิดอาการมึนงงเป็นพิเศษต้องใช้เวลาบรรจุใหม่จำนวนธนูอยู่ตรงมุมด้านล่าง
Say the word, Father.
อ๋อ มีอยู่สามลูก
Nista! Nista!
ฟัน
So, lad, besides your gift of language and hearing creatures' thoughts, are there any other new magical abilities to report?
Not really.
What of Fenrir?
What about him?
When he died, you cast a spell.
No, I didn't.
But I saw light.
I don't know what you're talking about.
Hmm. Trick of Fimbulwinter, perhaps. Seen my share.
ฉันก็เห็นไม่ใช่แค่เคโทสเห็นนะ ว่าตอนหมาป่าตายเหมือนอาร์เทอัสมันไล่มนนะ แล้วก็มีเหมือนดาวลูกไก่ลอยออกมาจากร่างหมาป่าที่ตายอะเนาะฟันไม่ได้อะไร ไปฟันมันทำไม
Oh, I recognize where we are now. What's with all the blood?
Yours, Atreus.
Seriously?
That, or any prey you might have been dragging, I suppose.
Not sure that makes me feel any better.
เลือดใครอ่ะ
This one.
Asia.
สรุปก็คืออาเทอันมีพลังมาวิเศษนะครับ หลายๆอย่าง ซึ่งยังไม่รู้ตัว อีกหลายอย่าง นี่ไงหมีที่อาเทอัสฆ่า มีลูก มันมีลูก
I, I didn't mean to.
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
Intent does not matter. Only consequences.
ไม่ ไม่สำคัญว่าตั้งใจหรือไม่ ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
What? What can we do?
แล้วเราทำอะไรได้บ้าง
Nothing.
ไม่ต้องทำอะไร
Nature will take its course.
ธรรมชาติจะจัดการของมันเอง
Storms are coming.
Isn't it cold enough?
We are almost home.
มันมาอีกแล้ว
Behind you, watch out!
มั่วครับ มั่วได้ดีมาก
It's been like this all night.
They must have been inside the stave when I fixed it.
What are we still doing out here, brother? Let's go home.
เอามาผิดทางเหรอไอ้มีเมียนบอก หมอทำอะไรอยู่ตรงนั้นกลับบ้านกันเถอะแสดงว่าเรามาผิดทาง
Sometimes I really wish Tyr's temple still worked so we could get out of Midgard.
They say Fimbulwinter affects all realms, lad.
Okay, but how could things be any worse than here?
ทำอะไรกันแอะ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 
Hey, Svana, you're not scared.
สวรร ณา
You're a brave girl. Good. Brave girl. That's right.
He's good with them. No surprise, really.
Specky, you okay?
สเปกี้ไอ้เจ้านี่ ชื่อสวาน่าไอ้เจ้านี้ชื่อสเปกี้
Just a little thunder. That's a good girl. Good girl.
ไม่ใช่สเปโตอ่ะทางไหนต่อเข้าบ้านแล้วบ้านอยู่ไหน
Yes, sir.
นี่ไง
As evenings go, that was entirely too eventful. Though I admit it was a bit like old times there, for a moment. The three of us navigating some hitherto unhappened upon patch of forest.
Been a while since you've joined us, if that's what you mean.
Ah, well, just tired, I suppose. You've seen one deer hunt, you've seen them all.
How can you feel tired when you never sleep?
There are other kinds of tired, lad. You'll see when you're older.
เอาไง
นอนอีกแล้ว
Now have a proper rest, my brothers. Things are always brighter in the morning.
เพิ่งจะตื่นนี่ไงเคโทสนอนอีกแล้ว
What was that?
อะไร นะ
The ball.
เตรียมธนู ฟ้าผ่า น่าจะเป็นคุณพี่ทอมา
Who are you?
เจ้าเป็นใคร เห็นค้อนก็ไม่น่าถามนะเคโทสนะ ไม่รู้จักพี่ทอนะ คุณเคโทส
Can I come in?
ข้าเข้าไปได้ไหม
I have meat.
ข้ามีเหล้ามาด้วยนะ <laughs> ข้าคงไม่เป็นเพื่อนดื่มที่ดีนักหรอกโอ้ข้า
You would not find me good company. Oh.
มั่นใจว่าเรามี
I'm sure we'll find lots to talk about.
เรื่องจะคุยกันเยอะเชียว ละ เดี๋ยวมาดูหน้าทอหน่อยเลย เอ้ยให้เข้าเว้ย เริ่มเรื่องเหมือนคล้ายๆกับภาคแรกนะครับภาคแรกไอ้วันเดอร์มันมา ทอนี่เป็นพ่อของไอ้ภาคที่แล้วนะไอ้เบลเดอร์